เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Roblox นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Roblox ธรรมดานะครับ นี่คือ Roblox สงครามเวียดนามครับ หรือว่า Unit ปี 1968 นะครับ และวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเลือกคลาสก่อน จะเอา class Assault แล้วกันนะครับ นี่เลย แต่ละคลาสเนี่ยจะมีปืนให้เล่นนะครับ แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น Assault ก็จะมีพวกปืน AK M16 นะครับ อะไรแบบนี้เอ้ยข้างหน้า แตกไปแล้วเอ้ยมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆเลยว่ะฝ่ายข้าศึกเขา แล้วก็พวกสาย Engineer Support Scout นะครับ หมอ ใช่ เกมนี้มีหมอด้วยนะฮะ แต่ละคลาสเนี่ยก็มีปืนเจ๋งๆให้เราได้เล่นด้วยนะฮะ อุ้ย เจ็บไปเลย โอ้ <laughs> sniper ส่องหัวผมตายเลยว่ะ อันตรายมาก จุดไหนวะเนี่ย ยิงมา 229 เมตร อ๋อ น่าจะเป็นฝั่งบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ย ไกลมากครับ โอเค เมื่อกี้เราตายคลับคล้ายคลับคาว่า แต่แถวจุดนี้ป่ะ ยังไง เราจะไปตามล่า sniper ครับ บังอาจยิงหัวเรา เราจะไปยิงหัวคืนนะฮะ เอาล่ะทหาร เตรียมตัวเจอข้าได้ ใครจะวิ่งฝ่าเข้าไป เอ้ยข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห RPG RPG อันตรายว่ะ RPG อือหือ double kill ครับ งานนี้ มันฝ่าป่ะ ยังจะฝ่า <laughs> ยังจะฝ่าอีกอะอีกบ้าพวกนี้นี่ แต่เมื่อกี้ sniper มันตาดีมากนะครับ rank ผม 6 เลย rank 6 เลยครับ งานนี้ มานิ่มๆ นิ่มๆ ตรงไปเลี้ยวซ้าย น่าจะเป็นดงข้าศึกนะครับ ชัดเลย โผล่นี้แน่ๆเลย นั่นแหละเรียบร้อย น่าจะมีมากกว่าหนึ่งนะครับ น่าจะมีมากกว่านี้ อ้อมๆดีกว่า เน้นหลอยไปครับ ผมไม่อยากโบงซึ่งหน้ากลัวโดนลุมครับ ในนี้อุโมงค์เข้าได้ โอ้โห อุโมงค์นะฮะ นี่แหละ นี่แหละ เอ้ย โอ้ย โอ้โห โอเค Assault ก็เป็นประมาณนี้ จริงๆ เนี่ยมีหลายปืนมากครับ นี่เลย G3 อย่างเงี้ย ลูกซอง M14 ปืน M1 M1 Garand อย่างเงี้ยครับ มีให้เราเลือกเยอะมาก โอเค ไปสาย Engineer นะครับ Engineer เนี่ย ขอเล่นเป็นลูกซองแล้วกันนะครับ จัดไป เราจะเอาลูกซองไปอัดหน้าข้าศึกกัน ดูซิว่าจะเปี้ยงปังหรือเปล่า ต้องมาทางซ้าย ซ้ายเด็ดกว่าขวาอีก นั่นไง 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 พี่แกวิ่งเข้าปะโอ้โห115 เมตรครับลูกซอง <laughs> ยังเดือด พี่แกพยายามจะปาระเบิดใส่เราครับ แต่ก็ลั่นไปก่อน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผมเห็นนะ นี่ไง <laughs> นี่ไงล่ะ Rising Storm ครับ เวียดนาม Roblox จุกจุก จะโดนแบนไหมเนี่ยลูกซองอ่ะนะฮะ น่ากลัวปืนเนี้ย เดี๋ยวตายปุ๊บก็เปลี่ยนปืนครับหา sniper เล่นบ้างดีกว่า เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ซ้ายเคลียร์แล้วเพื่อนมาก็ต้องขวาดิอย่างเงี้ย นั่นไงขวามาว่ะ ระเบิด ไปแล้ว
Grenade heads down. Help!
อุ้ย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 ลงน้ำก่อน
Help!
<laughs> งานนี้ ไม่เอาเพื่อน โดดขึ้นไป
Help me!
มีคนนอน ในบ้าน มันต้องมาย้ำผมแน่เลยว่ะ ดูจากสภาพแล้ว อย่ามาย้ำฉันนะ เอาบักเฉย ขึ้นไม่ได้โอ้ <laughs> มัวแต่กระโดดด้วยแหละโอ้โหมันลงมาย้ำเลยฮะนั่นไง โอเคฮะก็ลูกซองถือว่าดีนะครับต่อไปสายหมอครับหมอใช้เป็นปืนอะไรดีเอ่ย Garand ดีกว่านะครับ M1 Garand ไปแล้วกัน เมื่อกี้ลูกซองใส่ใจมากคุณผู้ชม <laughs> เรียกว่าเฮ้ย โอ้โหนอนเนียนๆ60 เมตรไปครับจัดไป ยิงให้ครบ8นัดดีกว่านะครับขอฟังเสียงกริ้งหน่อยข้างบน เป็นไงล่ะ คือเรื่องของซาวเนี่ยเกมนี้ทำดีมากบอกตามตรงว่าทำดีมากนะฮะผมเลยชอบเลยแต่คนเล่นน้อยนะ รู้สึกว่าคนเล่นน้อยมากนะครับ สำหรับ Roblox อันนี้ ขอไปเล่น PhantomForces หมดเลย เอาเอ้ยมาไงวะโอ้โหขอบใจมากเพื่อน
Victor Charlie is down.
นั่นแตกแล้ว ระวังซ้ายและขวาให้ดีนะ บางทีพวกมันเนี่ยชอบซุ่มอยู่ตามร่องตามรู ในหมู่บ้านเป็นไงบ้างวะ หมู่บ้านเคลียร์ เสียงปืนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะข้างหน้าเราเนี่ยเอง จัดไป กระสุน4 นัดไม่พอเลยครับต้องเป็น8 นัด ระเบิดก่อนดีกว่านำร่อง
Grenade heads down.
Grenade ระเบิดไปนู่นเลยครับห่างกันเป็นกิโลเมตร เฮ้ย
Victor Charlie is down.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อย่าดูถูกปืนครับปืนนี้ปืนดีมาก โอเค แม้จะเป็นปืนสงครามโลกครั้งที่2นะครับแต่สงครามเวียดนามมันก็ใช้ได้เหมือนกัน <laughs> ทางซ้ายปะ ซ้ายเคลียร์ขวาไม่มั่นใจวะ หมู่บ้านทางขวานี่แหละ แล้วตามแมปเอาไว้คุณผู้ชมฮะ จะได้รอด ถ้าศึกไปโอ้ทางซ้ายครับนี่ไง มีรายชื่อเพื่อนตาย
Grenade heads down.
นั่ นแตกแล้ว อุ้ยโอ้โห <laughs> M1919 อ่ะ สาย support ครับใช่เดี๋ยวเราเล่นสาย support บ้างดีกว่า นี่คือ M1 Garand เอ้า class sniper ว่างครับ scout ว่างพอดีก็เรียงตามคลาสไปแล้วกันนะครับ <laughs> เล่นหลายๆปืน M1 Garand แล้วก็ M1 M14 M21 ติดกล้อง Lee Enfield นะครับแล้วก็ Savage Savage ดีกว่าจัดไปกับ Savage ครับ เฮ้ยมีคนมา นั่น ออกนี่ชัวร์ อุ้ยไม่ได้ไม่โดนมา หลังเข้าแล้วเพื่อน ผมยิงโดนนะแต่ไม่ตาย เรียบร้อย
Huh?
โอ้ย
Victor Charlie is down.
มีคนเห็นเราว่ะ
I got him.
<laughs> หลบก่อนเฮ้ย อีกแล้วโอ้โห ผมนี่มันจอห์นวิกจริงเลย ผมว่าบางทีเราไม่ต้องเล่นปืน sniper เลยเฮ้ย <laughs> มันมาเกิดอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย โอ้ที่108ไม่เกิดมันเกิดตรงนี้เนี่ยนะไอ้พวกบ้าเอ้ย support มาแล้ว support ปืน M60 ครับกับปืน M1919 ปืนบาร์ <laughs> แรงไม่ถึง Tommy gun ก็ไม่ถึงนะครับใช้เป็น M60 ก่อนแล้วกันเอาละฮะ โอเคจัดไป วิ่งไปทางซ้ายตรงกลางไม่ดีกว่าครับเราฝากกลางเลยแล้วกัน ฝากกลางไปเลยเราล้อซ้ายล้อขวาบ่อยละ มันจะเก่าๆหน่อยนะ ระวังขวานะเพื่อน เหมือนขวาจะระอุนะครับ ผมคาดการณ์เอาไว้แบบนั้น มีปะ เคลียร์ นี่บนบ้านบนบ้าน เสียงเนี่ย โอ้
Enemy down.
ตายแล้ว enemy down no scope ครับไม่ต้องเล็งอย่างนั้นฮะ ยิงนิ่มๆเลย พื้นที่ดีมากพื้นที่เคลียร์มาเอ้ย อือหือ
Enemy down.
เนี่ยใครผ่านมานี่ยิงเสียหลักกว่า โคตรเกรี้ยวกราดเลยนะ ต้องโยกจริงด้วยนะถึงได้ใจนะฮะ โอเคข้าศึกเป้าพวก คงจะเคลียร์พื้นที่ได้ ข้าศึกเกิดฝั่งนู้น นู่น อือหือ ทางซ้าย นั่นนะข้าศึกนั่นน่ะโอ้พอดี <laughs> เอาข้าได้เฉยเลยว่ะโอเคครับผมก็เหมือนจะ QDR เนี่ยสูงสุดนะครับงานนี้เราฆ่าไปกี่ตัวเนี่ย23ตาย5นะครับโอ้ยผมนึกว่าผมตายเยอะกว่านี้เนี่ยด่านต่อไปดีกว่าครับ เอาละครับด่านต่อไปครับ Riverside จัดไปกับฝ่ายเวียดนามเหนือครับผมเราขอลูกซองคองรักก่อนละกันนะครับกระบอกนี้ แรงมากๆครับผมติดใจนะลูกซองเนี่ยเอาจริงอุ๊ยข้างหน้า วิ่งอื้อซ่าเลยว่ะ ต้องไปหาดักหน่อยแล้ว ประมาณตรงจุดนี้ปะ ภาพสวยมากภาพดีมาก ผมเจอละ เขาจะเห็นเราไหมเนาะ ถ้าผมแอบนี้ล่ะ ระเบิดสิ ฮึบ
Có lựu đạn.
ปลายถึงปะวะ เอาโดนว่ะ enemy hit ครับ แต่ไม่ตาย
Có lựu đạn.
อีกดอกนึงเอา มีคนปามา พี่แกจะปาแข่งกับเราว่ะ นี่ไงล่ะ <laughs> อีกหนึ่งตัว อุ้ย
Giúp với.
อุ้ย โอ้โห เอ้าเราจัดไป3ตัวเลยครับ ระเบิด1ลูกซอง2ฮะ ด่านนี้ไม่ค่อยเหมาะกับลูกซองว่ะ ระยะมันไกลไปหน่อยครับ เราเอาใช้ AK แล้วกันนะครับ มี STG ด้วยสำหรับฝ่ายของเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวขอ AK ก่อนนะฮะ ลูกซองไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะ คือเพราะว่ามันโล่งนะ เอาจริงมันโล่งมากนะครับ มันต้องด่านอื่นนะ โอเค AK พึ่งได้ AK น่าจะพึ่งได้นะ นี่ไงมีคน มันหลอยอยู่ พี่แกเนียนว่ะ เรียบร้อยแตก เนียนมาเนียนกลับไม่โกงข้างหน้า ข้างหน้าการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหว เหมือนหมวกบินแล้วนะ ผมมาตายแล้วว่ะ เออใช่ครับ มันนอนไปละ ฝั่งนี้คือฝั่งข้าศึกเขานะครับ เรามาแล้ว เรามาแล้วโว้ย จะรอดไหมเนาะระเบิดไปกินก่อนไป
Có lựu đạn.
อีกทีนึงเอา
Có lựu đạn.
นี่จะเป็นสะเก็ดระเบิดลูกปลายนะครับ เอาไปชิมก่อน โอ้เยอะเลย เยอะเลย สองแล้วสองแล้ว อีกหนึ่งตัว โอ้โหพี่แก
Tiêu đã bị tiêu diệt.
จะเอาปืนพกมาบวก เรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยหลังเข้าเอาไม่ใช่เพื่อนโอ้โหเพื่อนตกใจหมด ด้านหน้าครับหมู่บ้านหมู่บ้าน มา ขอเอามีดไปจิ้มก่อนนี่อันนี้ ระยะดีกว่า เน้นชัวร์ครับยิงเก็บตายไป ฝั่งนี้หมู่บ้านเคลียร์แล้วเพื่อนเข้ามาเคลียร์เฮ้ยข้างหน้า บนบ้านเนี้ย นี่ไงล่ะ
Tiêu
อันนี้วิ่งตามอยู่นะครับแต่เราไวกว่า
đã bị tiêu diệt.
ความไวของปีศาจนะฮะ ทางไหนวะที่เดิมปะที่เดิมครับทางเดิมเลย ระเบิดหมดว่ะโคตรอยากปาระเบิดอะเจอละ อุ้ย <laughs> sniper โอ้พี่แกยิง2ตัวรวดเลยครับก็จังหวะดีครับเปลี่ยนปืนดีกว่าขอใช้ปืน Scout บ้างแล้วกัน Scout SKS Mosin Kar98 Kar98 ติด scope นะครับ Lee Enfield มาวะอันนี้ M21 นะครับ SVT ผมหลายใจมากเลย <laughs> ใช้ปืนอะไรดีวะเนี่ยสมัยใหม่ก็อยากใช้สมัยเก่า Lee Enfield Kar98 ดีกว่าเฮ้ย ฝ่ายเรา นั่น
Giúp tôi với.
อุ้ย เฮ้ยผมเหมือนไม่โดนอะ ข้างหน้า โดนฮิตครับขึ้น point อยู่ขึ้นแต้ม แต่ไม่ตายนะ มีคนมาแล้ว ข้างหน้าฮะ อันนี้ไม่โดน ถ้าโดนเนี่ยจะมีขาวๆขึ้น เจอละโผล่ปะ โผล่มาเพื่อน โดนละแต่ไม่ตายครับ <laughs> ทำไมมันวิ่งอย่างนั้นวะ มันวิ่งเหมือนตัวเปล่านะฮะ สาย support บ้างดีกว่า support ก็ M1919 ครับจัดไปกระบอกนี้ M1919 ปืนเทพ ปืนกลยิงหนักๆหน่วงๆ sniper มันก็ดีนะครับแต่ผมว่ามันต้องรักษาระยะห่างพอควรนั่นแหละ ถ้าจะเอาให้ชัวร์ๆในการยิงได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบว่ะมันช้าฮะ เราในสายบู๊อยู่แล้วไงสายแบบว่าแอสเซลบุกทะลวงตะลุยเข้าไปนะครับเสียงมันเงียบมากคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยล้างวะเนี่ยอู้เจอละ ไม่เงียบแล้วแหละ
Đã bị tiêu diệt.
แตกไปหนึ่ง ฝั่งนี้ เอ้ยไปไหน กรรมกร
Đã bị tiêu diệt.
งานนี้โนสโคปครับไม่ต้องเลงแล้วยิงเลย มั่นใจก็เอาเลยดีกว่า ซ้ายมือเหมือนจะเยอะนะ อุโมงค์ป่ะ อุโมงค์เนี่ยอุโมงค์กับระเบิดเข้าไม่ได้อ๋อมีแม่น้ำครับ อู้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย ผมว่าผมเหมือนแหลกๆป่ะเหมือนมีปิงอะนะครับ ผมว่าใช่ว่ะ พี่แกจะวัดกับเรา
Mục tiêu đã bị tiêu diệt.
พี่แกจะวัดกับเราแตกไป2เลยนะฮะหัวแตก1ดับที่พื้นอีก1 <laughs> ไงล่ะปืนกล ดีมากกระบอกนี้ยิงสะใจไปแลมโบ้เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เรียกว่าแทบไม่ต้องเล็งนะฮะ
Mục tiêu đã bị tiêu diệt.
เล็งตรงๆก็โดนได้ งานนี้ ยิงแบบ easy easy ไปเลย ข้างหน้าการเคลื่อนไหวเยอะเลย มันอ้อมไปทางซ้ายฝ่ายเรานะ พี่ขาวไปแล้ว ไอ้ขาวนี่มันต้องโดน เรา ไปจิ้มแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ไม่ไหว <laughs> มาเยอะเกิน เราเล่นเป็นคาดหมออะไรกันนะครับ SVT เราจะเอา SVT มาใช้กันครับ SVT 40 นะฮะ ดูซิว่าจะเจ๋งหรือเปล่า อารมณ์จะคล้ายๆกับ SKS อะปืนเนี้ยข้างหน้าวะเจอละ วิ่งเข้าซ้ายไป
Mục tiêu
แรงแรงแรง
đã bị tiêu diệt.
เฮ้ยปืนหมดลูกศูนย์หมด แตกเยี่ยม โอเค ผิวอยู่ผิวอยู่ มานิ่งฮะใจเย็นเข้าไว้ ซ้าย อะไรวะเนี่ยติดแม่น้ำ อุ้ยลูกซองเลยจ้า <laughs> ต่อไปเราใช้ปืนสกอร์เปียนบ้างแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ลูกซองเผาขนนี่ผมนี่น็อกเลย เฮ้ยทางซ้ายมีคนวิ่งว่ะ ซ้ายวิ่งอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ ด้อมด้อมมองมอง เอ้าเฮ้ยปืนลูกตะกัวไม่ออกจากรังเพลิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ปืนยิงไม่ออกออกละ เวรกรรมเมื่อกี้ โอ้โหปืนขัดลำกล้องปะเนี่ย ยิงไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ติดขัดเลยนะฮะ งงๆกับปืนมาก ไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัวใหม่ได้ เลยโดนล้านเลยเห็นไหม อดฆ่าเลย ผมเจอละ แตก ฝั่งนี้เปล่าฝั่งนี้เคลียร์นะ พบเจอละ เจอข้าศึกนี่ เคลียร์ มันขึ้นเขาเราไป 3-4 ตัวเลยเว้ยเฮ้ย เราจะไปฆ่ามันนะฮะ เปลี่ยนเป็นมีดแล้ววิ่งไปสับดีกว่าไหม สับประมาณกี่ทีวะเนี่ยถึงจะตายได้ 3-4 ทีป่ะ ตามก่อนเอาชัวร์ถือปืนรอไว้ จะได้ตามล่าได้ให้ถูก เพื่อนเฮ้ยเพื่อนนั่นแหละแตก โอ้โหเรื่อยๆกระสุนหมดพอดีเลยนะ <laughs> เกือบไปแล้ว หมดแล้วเว้ยเฮ้ยทางซ้ายครับซ้ายมา 2-3 ตัวเลย ของเล่นเรานี่วิ่งเก็บทั่วแมปเลยครับงานนี้ เพลินมาก อีกแล้วหนึ่งเฮ้ย
Ôi Chúa ơi, đồng đội của tôi ngã xuống.
เรียบร้อย พกก็ได้เอ้ยมีคนมาข้างหน้าโอ้โห <laughs> พี่แกเล่น M79 รอเลยว่ะ อารมณ์คล้ายๆคล้ายกับบาซูก้าเลยวะเนี่ยอย่างแรงปืนนี้เอาเป็นปืนอื่นมาดีกว่านะครับแมท49จัดไป <laughs> ปืนมันโหดจังวะ พวกM79 บาซูก้าแล้วก็ RPG นี่มันคลาสไหนวะน่าใช้มาก ปืนคงโกงน่าดู มันจะมาหลอยเพื่อนเราไอ้นี่ก็ยิงเพลินเลยเนี่ยไม่ดูเรื่องเลย ว่ามีคนมา อีก20วิครับเกมจบแล้วอีก20วิฮะ20วินาทีข้างหน้า ยิงแบบกระดาษยิงแบบเกลี้ยวกระดาษเข้าไป ใครผ่านมาตาย ฝั่งนู้นครับ นั่น โอ้เรียบร้อยครับผมก็โอ้โห The best ว่ะ MVP ฮะโหมดคิว 24ครับผมคิวสูงสุดเลยครับเอาจริงเนี่ยภาพโหมดเนี้ยสวยมากครับถ้าเทียบกับพวก Arsenal กับ Phantom Force นะครับแต่ถ้าว่า Phantom Force กับ Arsenal เนี่ยอันนั้นยิงมันกว่านะครับอันนี้มันอาจจะดูแบบก่อยๆไปนิดนึงนะครับแต่ก็เรื่องภาพเนี่ยอันเนี้ยสวยกว่า2อันนั้นนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Roblox นะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม